ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Aceracer กันอีกเช่นเคยนะครับผม M4BILLS วันนี้ผมจะพาไปดูเจ้ารถคันใหม่นะครับเจ้ารถในสนาม track นะเจ้านั่นก็คือ Bugatti Chiron นั่นเองนะป่ะผมจะพาไปดูนะครับว่า skill ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาเวิร์กช็อปเลยเจ้า Bugatti Chiron นะครับเขาจะอยู่ในรถระดับ Legendary นะครับแล้วก็เป็น Type Speedster นะครับ เลเวลรถผมเอามาอยู่ที่เลเวลสามนะ อันนี้คือยังไม่ได้รถนะครับ แต่ผมจะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะ ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ค่าความชำนาญอยู่ที่เลเวลศูนย์นะ เพราะยังไม่มีรถนะครับ อ่ะ ผมจะพาไปดูที่ Ultimate ของเขากันก่อนนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่า skill ของเขาทำงานยังไงนะ อ่า คร่าวๆนะ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราใช้ nitro นะครับ ถ้าเรากด Ultimate นะ มันจะเป็นการยกเลิก nitro ถังที่เราใช้อยู่ทันทีนะครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าบีบอัดแก๊สนะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ รถของเรานะจะเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ nitro ถังถัดไปนะ เพิ่มเป็น สอง เท่า คือความเร็วจะเพิ่มเป็น สอง เท่านะครับ แล้วก็จะใช้ได้นานมากขึ้นนะ หลังจากที่บีบอัดแก๊สแต่ละทีนะครับ เขาจะเข้าสถานะล่องหนนะ อ่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็หลังจากที่เข้าสถานะล่องหนแล้วนะครับ อ่า ในการกด Ultimate แต่ละครั้งนะ จะเพิ่ม Top Speed ให้กับรถของเรานะครับ อันนี้คืออธิบายง่ายๆ เพื่อความเข้าใจโดยที่เราจะได้ไม่งงนะ อ่า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในเกมอีกทีนะครับ มาต่อไปที่ อ่า passive ของเขากันนะ passive ของเขานะครับ ระยะเวลาแล้วก็ชาร์จเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้หมายถึงว่าระยะเวลาของ nitro นะครับ Nitro สีฟ้าแล้วก็ Nitro สีม่วงจะมีความเร็วที่เท่ากันนะครับ ต่อมาเลย รถคันนี้จะขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แล้วก็ Aero Kit ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ทุกครั้งที่เราทำ Slipstream เราก็จะได้ Nitro Charge เรื่อยๆนะ แล้วก็รถคันนี้จะถนัดในด่าน track นะครับ ต่อมาที่เลเวลแปดนะเขาจะสามารถเก็บได้สองชาร์จนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย มาดู Nitro ที่ผมเลือกใช้กันนะ อ่า ผมเอาไปลอง test นะครับ เขาบอกว่า Nitro อันนี้มันจะมีผลกับ ultimate ของเรานะ เมื่อเราใช้ Nitro ที่ถ้าเป็นหนึ่งคูณห้ามันก็จะอยู่ได้นานนะ ถ้าเป็นอย่างถ้าเป็นสองคูณสามหรือสองคูณสองเนี่ยมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวแต่มันก็มีเขาเรียกว่า อ่า มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะ ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้ามือนะ แต่เดี๋ยวผมจะไป test หนึ่งคูณห้าให้ดูกันนะครับ ว่ามันดียังไงแล้วมันจะนานแค่ไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของ อี ซี ยู กันนะ ในส่วนของ อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็น Speed นะครับ สอง แล้วก็ต่อมาผมเลือกใช้เป็น Nitro Time นะครับ อันนี้คือลองใช้คร่าวๆนะ อาจจะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ก็ได้นะ ออกตัวเอ้ย ออกตัวบวก Nitro Time นะ เนี่ย อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ผมเลือกใช้ Nitro Time เพราะอะไร คือมันสามารถ อ่า เขาเรียกว่าเวลาเรากด Nitro ได้นานเท่าไหร่ ulti ของเราก็จะยิ่งนานขึ้นเท่านั้นนะ เดี๋ยวอันนี้คือต้องไปดูในเกมอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เลือกใช้เป็น T Speed บวก Super Charge สลับใช้ได้เลยนะ แล้วแต่ว่าเราเล่นกับทีมหรือเล่นโซโล่นะ อ่า ต่อมาตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น Intense นะครับ เมื่อเราแข่งอยู่ในการแข่งความเร็วของเราจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะมันมี อ่า หนึ่ง อันนี้นะครับ มี Advantage แล้วก็ Super Charge นะ คราวนี้ผมลองไปในเล่นใน Time Attack นะ มันจะขาด Super Charge ไปนิดนึงนะ ผมก็เลยเลือกใช้นี้ อันนี้เป็น อ่า เรียกว่า อี ซี ยู สำหรับ Time Attack นะ แต่ปกติเลือกใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ตัวนี้นะ Advantage นะ อันนี้ก็เมื่อเราขึ้นนำก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ตามด่านนะครับ ก็เลือกใช้เป็น Stock Car Series ก็ได้หรือแล้วก็ใช้เป็นตามด่านก็ได้นะ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ แกน เมื่อเราใช้ Ultimate นะครับ เราจะได้ความเร็วเพิ่มมา แปด วินาทีนะ อ่ะ อี ซี ยู ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราอธิบาย skill ของเจ้า Bugatti Chiron แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นในโหมดธรรมดาก่อนนะ แล้วก็โหมด อ่า Time Attack นะครับ ว่ามันจะเร็วขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ อ่า เรามาลองกันที่ด่านนี้กันก่อนนะ แล้วก็เก็บถังแรกก่อน ดีฟก่อน อ่า อันที่สองครับ ใช้ไป แล้ว ulti เขาจะใช้ยังไงนะ ก็คือ เรารอกด ulti ถังนี้นะ นี่ อย่าให้มันหมดนะ เพื่อเป็นการ บีบอัดนะ บีบอัดไนโตร แล้วก็กดไนโตรถังถัดไปจะเป็นการปลดปล่อยความเร็วนะ นี่ อย่างที่เราเห็นนะ อ่า เดี๋ยวถังนี้อย่าให้หมดนะ เรารอกด ulti นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ นี่ พอเหลือนิดเดียวก็กด อ่า มันจะเป็นการ บีบอัดนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยเลย ซึ่ง passive ของเขาจะเป็นการ ทำให้ ไนโตรถังสีฟ้าแล้วก็ถังสีม่วงมีความเร็วเท่ากันนะ อ่า อันนี้คือ passive นะ นี่ อันนี้ก็รอเลย ใกล้หมดค่อยกด ulti นะ นี่ แล้วก็ไปเลย อ่า เป็นการปลดปล่อยนะ โอเค นะ เรามาลองกันที่ด่านทะเลทรายกันบ้างเนี่ย อันนี้ก็ตรงด่านนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราลองไม่ดิฟนะ ไปเรื่อยเลย ไม่ต้องดีบอกตัวแล้วเรามาเก็บไนโตรถังแรกที่โค้งสองโค้งนี้นะ อ่า ปกติจะช้าๆหน่อยนะครับ นี่ ไนโตรถังนี้พยายามอย่าให้หมดนะ กด ulti ตอนที่ไนโตรถังนี้ใกล้หมดนะครับ นี่เป็นการบีบัตไป กดไนโตรถังถัดไปเพื่อเป็นการปลดปล่อยความเร็วนะ นี่ ยิ่งไนโตรอยู่นานเท่าไหร่ ulti ของเราก็จะยิ่งอยู่นานเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมเลือกใช้เป็นหนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณหกนะ อ่า เห็นไหม ถังนี้เราอย่าเพิ่งกดนะ ไม่งั้นถ้ากดปุ๊บ ไนโตรเราจะหายทันทีนะ อ่า นี่รอในกดไนโตรใกล้หมดนะ ค่อยกด เราจะเข้าสถานะล่องหนนะครับ นี่แล้วก็กดไนโตรถังถัดไปเพื่อเป็นการปลดปล่อยความเร็ว อันนี้คือวิธีเล่นคร่าวๆนะ เห็นไหม ยิ่งไนโตรเรายิ่งอยู่นานนะ ตีเราก็อยู่นานนะครับ นี่ ไนโตรถังนี้อย่าให้หมดนะ เรารอกดตอนใกล้จะหมดนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็กดไนโตรถังถัดไป เพื่อเป็นการปลดปล่อยความเร็ว เล่นแรกๆอาจจะยังงงอยู่นะ แล้วก็ต้องทำความเคยชินนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม พอกด ไนโตรปุ๊บ ถ้าเรากด ulti ตามเลยมันจะหมดทันทีนะครับ เป็นการยกเลิกไนโตรนะ เพื่อไปบีบอัดเป็น ulti ประมาณนี้แล้วกัน อ่าโอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้า Bugatti Chiron นะครับ ว่าวิธีการเล่นแล้วก็ skill ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการได้รับรถเจ้าคันนี้กันนะ เข้ามาใน shop นะครับ แล้วก็ไปที่ Luxury Car นะครับ ตัวนี้ก็คือ ให้ทำอ่า mission นะครับ เพื่อเป็นการเก็บตั๋วได้สามใบนะ ที่เหลือก็อีกสี่ใบให้เราเปิดตัวนี้นะครับ จากการันตีทุกๆสี่สิบครั้งนะ เราจะได้หนึ่งอันนะครับ อันนี้คือของผมยังไม่ได้เปิดนะ ผมมาทดลองรถที่เขาให้ทดลองเล่นนะครับ แล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขอคิดอีกทีนะครับ ว่าผมจะเอาหรือเปล่านะคันนี้คือผมค่อนข้างมีรถสนามเยอะแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในนะ อ่า เนี่ยนะครับ พอเป็นรถสนามนะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาดู skin นะ นี่ ใช้ตั๋วสองใบนะครับ รถใช้เจ็ดใบนะ เนี่ย แล้วก็ที่เหลือนะครับ บูปิน หนึ่งใบ แลกหนึ่งใบนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้ารถ Bugatti Chiron นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกเราด้านใต้ได้เลยนะ อ่ะ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เรามีช่องทางการติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะ นั่นก็คือ TikTok นะครับ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลย สามารถไปติดตามกันได้นะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ